คุ้มค่าคุ้มราคาสไตล์ Altis ราคาและโปรโมชั่น 429,000 บาท พร้อมฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 บาทตลอดสัญญา ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถปีใหม่และสภาพดี โฉมนี้มาบนแพลตฟอร์มใหม่ TNGA ดีไซน์ภายนอกดูสปอร์ต และเฉียบคมขึ้นกว่าเดิมไม่เชยแน่นอน ภายในรุ่น 1.6G ครับ ได้เบาะหนังและฟังก์ชันที่ครบครัน เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติและปุ่ม push start ทำให้รู้สึกพรีเมียมขึ้น สมรรถนะเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรครับ เบนซินทนทานประหยัดน้ำมัน และค่าบำรุงรักษาไม่แพง ช่วงล่างอิสระ4ล้อขับดีขึ้น นุ่มนวลและเกาะถนนกว่าโฉมก่อน สรุปครับเป็นรถซีดานที่อึดทนทานไว้ใจได้ ซื้อไปใช้งานต่อไม่จุกจิก ผ่อนต่อเดือนไม่สูงมาก ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสุดๆ สวัสดีครับพบกับพี่โชกุนอีกแล้วนะครับที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์46 นะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่ดีๆอีกหนึ่งคันครับพี่โชกุนจะแนะนำนะครับเป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2020 ครับคันนี้ครับราคาตั้งขายอยู่ที่ 429,000 บาทครับฟรีดาวน์ได้นะครับ0 บาทผ่อน 8,000 บาทตลอดสัญญาเลยนะครับรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรครับตอนนี้เราไปชมกันก่อนเลยนะครับคันนี้ครับไฟหน้าได้เป็น LED Projector นะครับ ไฟฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับเส้นสายตัวลบนะครับเส้นสันคมตัวรถคมๆแบบนี้เลยนะครับฝากระโปรงครับไม่มีรอยบุบรอยยุบใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคันนี้ได้แม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับสีเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยการเบียดจากฟุตบาทใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคันนี้กระจกข้างปรับและพับไฟฟ้าและมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับคันนี้ครับกระจกเดิม body part เดิมมียี่ห้อโตโยต้าอยู่ด้านข้างกระจกเรียบร้อยครับภายในกว้างขวางครับได้เป็นเบาะหนังสีเทาดำแบบนี้นะครับเบาะเรียบตึงครับเด้งๆแบบนี้เลยนะครับไม่มียับไม่มีย่นนะครับคันนี้ใช้งานสภาพดีครับบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงนะครับส่วนฝาประตูด้านหน้านะครับแผงประตูนะครับคานน็อตไม่มีการขันขยับใดๆทั้งสิ้นครับแผงด้านข้างครับบุหนังนุ่มแบบนี้ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลยครับแผงด้านข้างปั๊มขึ้นรูปแบบนี้นะครับไม่มีร่องรอยของการตัดต่อตัวถังใดๆทั้งสิ้นครับคันนี้ได้รถไปค่อนข้างใหม่มากเลยทีเดียวนะครับเสาบีครับในส่วนของน็อตและแผ่นเพจยังอยู่ในจุดเดิมนะครับเดิมๆปรับโครงสร้างมาจากโรงงานแบบนี้ไม่ได้มีการตัดแต่งหรือว่ากรอตัวถังหรือว่าทำตัวถังใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคันนี้นะ ในส่วนของกระจกด้านหลังก็ยังเป็นโลโก้ของ Toyota เดิมๆอยู่นะครับเบาะด้านหลังครับเป็นสีเทาดำแบบนี้นะครับเป็นทรงสปอร์ตครับเรียบตึงนะครับไม่ยับย่นนะเด้งๆเลยครับพร้อมมีแอร์หลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับคานประตูด้านเสาบีแบบนี้ครับไม่มีคดมีงอนะ มือจับเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้ครับทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นครับนะในส่วนตรงนี้ครับมีบุหนังนิดนึงนะครับเป็นทำให้รถดูแบบเรียบหรูนิดนึงนะครับก็ถือว่าใช้ได้สไตล์ Altis เลยนะครับแผงประตูด้านนี้นะครับไม่มีร่องรอยของการชนนะครับโครงสร้างเดิมครับทุกสิ่งอย่าง body part เดิมนะครับขึ้นชิ้นส่วนมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับไม่มีตัดแต่งปรับแต่งโครงสร้างใดๆทั้งสิ้นครับถ้าสะท้อนจากแสงไฟกับแสงแดดจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตัวรถไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคันนี้รถสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรถปี 2020 นะครับแต่สภาพก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับใครที่สนใจมองหารถมือ 2 อยู่นะครับแนะนำเป็นคันนี้เลยถ้าคุณไปซื้อป้ายแดงนะครับคุณต้องเพิ่มเงินอีกถึงประมาณเกือบ 300,000 บาทถึงจะได้รถสภาพแบบนี้นะแต่คันนี้ถือว่า เป็นมือ 2 ที่คุ้มค่าแล้วก็ประหยัดราคามากๆเลยนะครับมาดูในส่วนของไฟครับสีแดงฉ่ำแบบนี้เลยนะครับร่องรอยการแตกร้าวไม่มีเลยนะครับเส้นไล่ฟ้ายังเป็นโลโก้โตโยต้าแบบนี้อยู่นะครับไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่ามีการเปลี่ยนกระจกมาใดๆทั้งสิ้นครับอันนี้ถือว่าคุ้มค่าทีเดียวครับพร้อมมีเซ็นเซอร์หลังให้อีก2จุดด้วยนะครับภายในที่เก็บสัมภาระแบบนี้กว้างๆครับใส่กระเป๋าได้ถึงประมาณ 4-5 ใบกันเลยทีเดียวนะครับคุ้มๆเลยนะครับมาดูครับเส้นสายตัวรถแบบนี้ครับร่องระบายน้ำนะครับเป็นแบบนี้ครับไม่มีในส่วนของการบิดเบี้ยวของตัวถังครับคานฝากระโปรงด้านหลังแบบนี้เลยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวครับไม่มีทำสีไม่มีตัดแต่งโครงสร้างใดๆทั้งสิ้นไฟเป็นของไทยโคอิโตะครับเป็นผู้ผลิตโคมไฟให้กับบริษัทโตโยต้านะครับร่องรอยของรูระบายน้ำครับชายตะเข็บของฝากระโปรงด้านท้ายเป็นแบบนี้ครับไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีทำสีใดๆทั้งสิ้นครับทุกสิ่งอย่างเสมอครับเส้นสันลายตะเข็บนะครับสวยๆคมกริบแบบนี้เลยนะครับ คานประตูด้านหลังครับไม่มีบิดเบี้ยวใดๆทั้งสิ้นครับขึ้นรูปจากโรงงานเดิมๆครับ ด้านหลังโคมไฟยี่ห้อไทยโคอิโตะทั้ง2ฝั่งเลยนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนโคมไฟครับทุกสิ่งอย่างเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีซีดจางครับเพราะรถคันนี้ไม่ได้จมน้ำครับมียางอะไหล่1เส้นครับพร้อมอุปกรณ์เปลี่ยนยางและแม่แรงเรียบร้อยซีลทางมะพร้าวสีเปลือกไข่ยังอยู่ดีเดิมๆแบบนี้นะครับไม่ได้มีการตัดแต่งตัวถังครับไม่ได้มีการปรับปรุงโครงสร้างตัวรถคันนี้นะอันนี้อยู่ในสภาพ 100% เต็มครับสามารถตรวจสอบได้เลยหรือว่าสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วพี่โชกุนจะส่งรูปให้ดูนะมาดูเส้นสายตัวรถด้านข้างกันต่อไปครับเห็นไหมครับว่าสะท้อนกับแสงแดดแล้วครับรถไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะครับแม้แต่รอยถลอกสักนิดเดียวก็ยังไม่เห็นนะถือว่าคันนี้รถใช้งานน้อยมากๆครับสำหรับ Altis ครับเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะครับหรือถ้าเป็นรถบ้านก็จะใช้แค่มือเดียวนะครับการใช้งานจะไม่หนักมากนะครับถือว่ารถไม่ช้ำมากนะในส่วนของกระจกด้านหลังเป็น body part เดิมครับยังมีโลโก้โตโยต้าอยู่แบบนี้นะครับ ถัดไปครับมาดูแผงประตูด้านข้างนะครับมาดูเสา B ครับเริ่มต้นเสา B คานประตูไม่มีการขันขยับครับไม่มีคดงอไม่มีโค้งงอครับแผงประตูด้านข้างเงาฉ่ำแบบนี้นะไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นครับมาดูครับปั๊มขึ้นรูปเดิมๆจากโรงงานครับ body part เดิมแบบนี้ไม่มีรอยปรับแต่งโครงสร้างใดๆทั้งสิ้นนะค่อนข้างจะชัดเจนนะครับถ่ายให้เห็นแบบนี้เลยทุกซอกทุกมุมนะครับ มาดูในส่วนของที่ล็อกประตูด้านหลังครับแบบนี้ น็อต2ตัวนี้ครับไม่มีการขันขยับใดๆทั้งสิ้นครับเดิมๆ body part เดิมจากโรงงานแบบนี้นะภายในห้องโดยสารด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะครับคนสูง 170 180 นั่งได้สบายกันเลยทีเดียวไม่ต้องกังวลนะครับรถนั่งไกลๆก็นั่งสบายครับอันนี้ช่วงล่างดีนะเป็นระบบ TNGA นะครับช่วงล่างแบบยุโรปนะครับ ในส่วนของกระจกด้านหน้าครับก็ได้เป็น body part เดิมแบบเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนกระจกใดๆทั้งสิ้นนะครับคานประตูด้านหน้าครับไม่มีการขันขยับใดๆทั้งสิ้นครับเป็น body part เดิมขึ้นรูปจากโรงงานมาแบบนี้เลยนะครับใครกำลังมองหารถดีๆไว้ใช้งานสักคันครับแนะนำมาดูรถมือ2ที่เพชรยนต์ก่อนนะครับคุณอาจจะประหยัดเงินไปประมาณ100,000 200,000 บาทกันเลยทีเดียวโดยที่คุณไม่ต้องไปใช้เงินออกป้ายแดงเลยนะครับด้วยงบประมาณที่ประหยัดนะครับและผ่อนแบบสบายๆครับฟรีดาวน์จัด0 บาทได้เลยนะคันนี้นะครับมาดูเสา B ครับเสา B แบบนี้น็อตด้านบนและด้านล่างไม่มีการขันขยับครับแผ่นเพลทยังอยู่ในจุดเดิมแบบเดิมแบบนี้นะครับไม่มีการลอกล่อนใดๆทั้งสิ้นไม่ได้มีการติดผิดตำแหน่งนะครับ มาดูภายในกันครับพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยครับรถปี 2020 นะครับใช้งานดูได้จากพวงมาลัยเลยนะครับพวงมาลัยไม่มีลอกล่อนครับเห็นไหมครับหน้าจอนะครับมาตรวัดเป็นแบบอนาล็อกใช้งานง่ายครับวิทยุเป็นแบบ MP3 ครับแถมยังต่อบลูทูธได้อีกนะครับสะดวกสบายใช้งานก็ง่ายครับ Air Auto ครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยครับคันนี้เกียร์การเปลี่ยนเกียร์ทุกจังหวะนะครับเป็นค่อนข้างจะ smooth มากไม่มีการกระตุกหรือกระชากใดๆทั้งสิ้นครับและทำให้รถประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะครับแผงบังแดดมีให้2ฝั่งเลยนะครับทั้งซ้ายและขวาค่อนข้างอเนกประสงค์ก็เลยทีเดียวนะครับ ถัดไปครับเดี๋ยวพี่โชกุนจะพามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับ เครื่องยนต์ด้านหน้าครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.6G นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ทนทานมากๆนะครับสำหรับ Altis นะครับตัวนี้ พื้นฐานเดิมของรถ Altis นะครับจะใช้เป็นเครื่องยนต์ Remo นะที่ทุกคนรู้จักกันในรูปแบบของเครื่องยนต์3ห่วงนะก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่ารถ Altis ค่อนข้างจะอึดถึกและทนมากๆเลยนะครับใครต้องการมองหารถไว้ใช้งานยาวๆนะครับผมแนะนำเป็นรุ่น Altis นะแล้วตัวนี้ 1.6G ครับการเขาเรียกว่าการใช้พลังงานเชื้อเพลิงค่อนข้างจะประหยัดนะครับไม่กินน้ำมันเท่าไหร่นะครับมาดูครับในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะครับด้านหน้าไม่มีการขันขยับใดๆทั้งสิ้นครับร่องรอยของ เส้นสายริ้วตัวรถครับทุกสิ่งอย่างนะครับใหม่ๆฉ่ำๆแบบนี้เลยไม่มีการดัด ขึ้นรูปตัวถังใดๆทั้งสิ้นนะครับในส่วนของ body part เดิมจากโรงงานครับมาดูชายฝากระโปรงด้านหน้าแบบนี้นะครับไม่มีการขันขยับไม่มีการดัดโครงสร้างนะแผ่นเพจคำเตือนยังอยู่ในจุดเดิมออกจากโรงงานทุกจุดนะครับตำแหน่งเดิมนะไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับปั๊มขึ้นรูปจากโรงงานแบบนี้รูระบายน้ำครับหัวคมกริบทุกจุดแบบนี้เลยนะครับไม่มีการตัดแต่งหรือว่า ทำเพิ่มเติมหรือว่าแต่งให้มันดูสวยนะครับอันนี้ทุกสิ่งอย่างเดิมๆ body part เดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับทักหาพี่โชกุนนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นโชว์ด้านล่างในคลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าหากใครไม่สะดวกนะครับอยากจะซื้อรถคันนี้อยากจัดไฟแนนซ์นะครับเรามีไฟแนนซ์นะส่งไปจัดให้ที่ต่างจังหวัดเลยนะครับกรณีอนุมัติเรียบร้อยนะครับถ้าไม่สะดวกนะผมมีรถจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านกันเลยทีเดียวนะครับ ซื้อรถกับพี่ยนต์ครับผมรับประกันให้ ถึง30วันกันเลยทีเดียวนะครับและแถมประกันรถสไลด์ฉุกเฉินให้กรณีที่รถท่านนะครับไปเสียที่ต่างจังหวัดนะครับท่านสามารถโทร ยกหูโทรศัพท์นะครับโทรหา call center ได้เลยเดี๋ยวเราจะมีรถไปรับท่านถึงที่นะครับและนำรถกลับมาซ่อมนะครับสบายหายห่วงครับไม่ต้องกังวลนะแล้วก็ของเรานะครับก่อนส่งมอบผมมีตรวจรถให้อีก274จุดก่อนส่งมอบนะครับและมีรับประกันครับรถเราไม่มี การพลิกคว่ำนะครับ น้ำท่วมนะครับ ตัดต่อหรือว่ากรอไมล์นะครับ เรามีระบุในสัญญาอย่างชัดเจนเลยนะครับ ถ้าหากว่าพบนะ บริษัทเพชรยนต์ครับ ยินดีรับซื้อคืน 100% เต็มนะครับ อันนี้ซื้อรถกับเพชรยนต์ครับ คุณภาพรถส่วนใหญ่เป็นรถเกรด A ทั้งสิ้นนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ รีบทักหาพี่โชกุนได้เลย อยากได้รถแบบไหน รูปแบบไหนครับ สามารถทักหาแล้วพี่โชกุนจะส่งรูปให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ใครถูกใจรถคันนี้นะครับ ทักหาพี่โชกุนได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปครับ รบกวนกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โชกุนด้วยนะครับ